ครับชัดเจนพันธุ์ข้าวครับวันนี้จะพาทุกท่านมาทำการนะครับซาวข้าวนะครับ ซาวข้าวด้วยน้ำเกลือนะครับอันนี้เป็นกระบวนการคัดข้าวนะครับเพื่อที่จะนำไปปลูกนะครับเป็นการเอาข้าวเม็ดเต็มไปปลูกเนาะนะครับพันธุ์ข้าวที่ท่านเห็นนี้อยู่นะครับนี่ก็คือข้าวเหนียวหอมกุสุมานะครับ นี่ครับ อันนี้คือแช่น้ำธรรมดานะครับอันนี้ผมซาวน้ำธรรมดาให้ทุกท่านเห็นก่อนนะครับว่าซาวน้ำธรรมดาเนี่ยนะครับ มันจะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับอันนี้คือข้าวลีบนะครับ อ่าอันนี้คือน้ำธรรมดานะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ นี่ครับ ก็เอาข้าวลีบออกก่อนนะครับแล้วเราจะมาดูกันว่านะครับเอาข้าวลีบด้วยน้ำธรรมดาแล้วนะครับแล้วเราไปซาวด้วยน้ำเกลือนั้นมันจะมีเหลือหลงเหลือออกมาอีกเยอะไหมนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเนี่ยฮะ เกลือสินเธาว์นะครับน้ำเปล่า นะครับแล้วก็ ตัวนี้เลยครับ ไข่ไก่ นะครับไข่ไก่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับเมื่อปีสองปีที่แล้วนะครับในการคัดข้าวด้วยน้ำเกลือเดี๋ยวเราไปชมวิธีการครับ แล้วก็ทำการละลาย ดูก่อนนะครับ มาเป็นตัววัด ว่า น้ำเกลือเข้มข้นพอหรือยัง ถ้าน้ำเกลือเข้มข้นพอดีแล้วไข่เขาก็จะลอยขึ้นมานะครับ ให้ส่วนที่เขาลอยเหนือน้ำเนี่ยมีขนาดประมาณเหรียญสิบ ลอยอันนี้ยังถือว่าน้อยนะครับยังไม่ได้ถึงขั้นที่เราพอใจเนาะ โอเคถือว่าพอใจนะครับ เราก็สตาร์ทได้เลย จะทำการเอาข้าวที่เป็นข้าวลีบจากการคัดด้วยน้ำเปล่าออกนะครับ เราก็จะทำการไปตักไป ใส่นะครับ น้ำเกลือที่เราผสมไว้นะครับ ข้าวเหนียวกุสุมาดูท่าคั่วจะเหนียวนะครับ นี่ ครับผมท่านก็จะได้ข้าวอยู่สองประเภทนะครับ นี่ครับ อันนี้คือข้าวที่ผ่านการคัดด้วยน้ำเกลือแล้วนะครับ เมล็ดก็โดยรวมก็จะดูดีกว่า ส่วนอันนี้เป็นข้าวลีบนะครับ ที่เกิดจากคัดด้วยน้ำเกลือแล้วก็น้ำเปล่านะครับ โอเคแตกต่างกันชัดเจนเนาะ จากนั้นผมก็จะทำการล้างนะครับ เอาน้ำเปล่ามาล้างเกลือออก นะครับ น้ำเปล่าล้างเกลือออก สักหนึ่งน้ำนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยนำไปแช่นะครับ หลักการแช่ก็คือห้ามแช่เกินหนึ่งคืนนะครับแช่คืนเดียวพอนะครับ ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับขอร้องนะครับไม่งั้นข้าวเน่าแน่นอนครับ